อน emote ผมจำได้ว่าอันมี emote บิดแข็งเปล่าวะไม่มีว่ะผมต้องไปไล่หาซื้อ emote นะเนี่ย เอ้า ลองเล่น Rengar เซิร์ฟนี้หน่อยไหมคนดู ผมอยากพยายามเล่น Rengar ให้มันคล่องมือว่ะเพราะว่าไม่แน่ซีซั่นหน้าผมอาจจะเอา Rengar ไปลง rank ด้วยเพราะว่ามันมี item ชิ้นนั้นมาแล้วรู้สึกว่ามัน Rengar มันน่าเล่นขึ้นเยอะเลย เวลา normal ก็จะเจออะไรแบบนี้แหละคือมันก็จะเลือกตัวแปลกๆเลือกตัวอะไรกันอย่างเงี้ยแบบโคตรตามใจฉันอะแต่เราก็ไม่ต้องสนใจหรอกครับเพราะเราก็เล่นของเราไปอะ ดูดิเอ๊ะแบบมันเราต้องได้เจอ spell อะไรแปลกๆจริงๆนะเนี่ยมันแปลกนะเว้ยทวิตอะไรเอามาอะไรมาแบบเนี้ยแต่ว่าถ้ามองถึงความเป็นจริงอะผมว่ามันไม่ได้แย่นะมันก็เอามาได้อะถ้ามึงเล่นได้อะเห็นเขาว่าเซิร์ฟนี้ Lee Sin god มากเลยนะคนเวียดนามเล่น Lee Sin กันเก่งมากไม่หรอกผมว่าเซิร์ฟเวียดนามอะเขาน่าจะเล่นตัวพวกแบบตัวต้นเกมกันเก่งเว้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะบวกกันบ่อยแล้วก็เขาเล่นกัน aggressive อะผมรู้สึกว่าถ้าเป็น jungle ที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมอะผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเล่นกันโหดนะเซิร์ฟเนี้ย ที่เล่นเซิร์ฟอะไรครับเวียดนามครับผมเวียดนามครับช่วยหน่อยดิ จินช่วยผมหน่อย ไม่ช่วยผมมา สุดยอดจริงๆกูต้องฟาร์มคนเดียวเหรอเนี่ย โอ้โหอย่างเจ็บอาจารย์โอ้ดีนะได้ทีโม่มาช่วยครับ พิษมันจะล้าปะเนี่ยพิษมันจะล้าปะเนี่ย ฟาร์มไหมครับ Rengar ในมือถือออกของยังไงครับโอ้ผมไม่มั่นใจว่า meta ตอนนี้ออกอะไรบ้างนะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นอยู่อะผมออกลองเข้าไปดูในคลิปอะลองเข้าไปดูในช่องใน YouTube ผมอะ Bull Gamer อะที่ผมจัดไว้อะผมออกประมาณนั้นอะ โอเค นี่มีโปรโมท <laughs> นี่ เห็นด้วยกับการเล่นเวียดนามเพราะเอาแค่การพูด คือเอาจริงไม่รู้ว่ามันอยู่ยากอ่ะมัน snipe กันเยอะอ่ะแล้วคนมันเล่นน้อยอ่ะแล้วยิ่งแบบ diamond rank diamond แม่งมีไม่กี่คนเองอ่ะมันก็ดักกันอยู่ไม่กี่คนอ่ะผมเห็นนะเท่าที่ผมสังเกตอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบอยู่ยากว่ะงั้นเรามาเล่นเซิร์ฟที่คนเยอะๆดีกว่าคนดู เอ็กโคไม่มี mana ได้ปะ ไม่เล่นดีกว่าตอนแรกคิดอยู่ว่าจะเอาเกรฟดีไหมแต่ผมว่าไม่เสี่ยงเล่นดีกว่ามันคุ้มแล้วแหละเราได้ first blood แล้วอะว่าเราไม่ต้องเล่นเยอะขนาดนั้นอะ first blood แล้วคุ้มแล้วไปตามต่อสวัสดีครับผมคนดูหน้าใหม่หำใหญ่เท่าไดโนเสาร์ชอบอ่ะอย่างชอบเลยว่ะ <laughs> ชอบอ่ะคนดูช่องผมมันต้องแบบนี้อย่าไปยอมใครว่าเราหำเล็กเราอย่าไปยอมเราต้องสู้ เหมือนเคนมันยังไม่ได้เอาปูล่างนะคนดูเหมือนมันยังไม่ได้เอานะมันเหมือนมันจบบนพร้อมผมอะจบบนพร้อมผมแน่เลยว่ะนั่นไงชัดเจน โถ โถการอ่านเกมระดับก๊อตนี่ถ้าเป็น patch เก่านี่เราได้เปรียบสุดๆเลยเนี่ยได้ปูบนล่างแต่ patch นี้แม่งไม่ใช่ละเราเวทเล่นมันได้ป่าววะคนดู เรามี 1,100 แบบ item เรานำถือว่านำมันไปไกลอยู่นะ ทันป่าววะ
Hello.
ไปแล้วจ้า ไม่เอาเว้ย คุ้มแล้วแหละเอาจริงผมว่าคุ้มแล้ว เราน่าจะเอาได้นะเคนมันวุ่นวายอยู่ข้างล่างครับคนดู คุ้มค่าดิคุ้มค่าครับแต่ว่าไม่คุ้มละไอ้เหี้ยเคนมาแน่เลยคนดูถ้าผมจะเอเจอมันนี่คือแบบ timing โคตรแย่เลยนะเว้ยชิบหายละ เป็นการเอามังกรที่โคตรเสี่ยง ถ้าเอาแบบของแบบจริงจังนะออกแบบว่าจะเอาไปเล่น rank ได้เลยอะออกโยมูดัตเบดแล้วค่อยลด cooldown ตีเว้ยผมว่าน่าจะดีกว่าลองดูไม่รู้จะ work หรือเปล่าทำไมชอบแย่งเลนกันครับไม่เหมือนไทยเลยถามว่าทำไมชอบแย่งเลนกันก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันเล่นกันเหมือนก็เล่นแบบเล่นใครเล่นมันนะอยากเล่นอะไรก็เล่นนะเอาจริงนะผมเอายาสูบได้นะเลือดโคตรน้อยเลยคนดู เล่นมันซะหน่อยดิ
<laughs> Yeah, boy. Gotcha, bitch.
โอเค
Hello, motherfucker.
สบายคุณผู้ชมเราคุมเกมแบบเหนือกว่าเขาทุกอย่างแล้วตอนนี้ เอาลิฟต์ไปเอาลิฟต์ไปแล้วก็ปูเคลียร์แล้วก็กลับบ้านแล้วก็ค่อยมาปล่อยลิฟต์โอเคสวย เกมนำออกโยมูจะดีมากใช่ครับ ความแรงมันจะทวีคูณเลยนะเอาจริงโยมูเนี่ย ผมตาฝาดหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้วไม่เรียบร้อยไม่ยอมกลับบ้านปล่อยลิฟต์เลยแล้วกันคนดู สู้เล่นใหม่หรือจะสู้หำใหญ่ๆของเจมส์ <laughs> อ้าวโธ่ ได้ป้อมเลยปะเนี่ยได้ปะ เฮ้ยเหมือนจะไม่ได้ปะเอ้ยหรือว่าได้เออได้ว่ะ damage แรงอยู่เนี่ยเราอะ เปิดป้อมแบบชิวๆไปที My God
What's up, fuckers?
Thank you. Oh my God. Oh my god. Oh my god. โอ้เยี่ยมเฮียลีเลียแม่ง teleport save ผมแล้วเมื่อกี้ผมเดินสะบัดหน่อยเดียวเฮียพวกแม่งโดนจูกอย่างง่ายอะ เฮียผมจะรอดไหมเนี่ยคนดู
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อยเรียบร้อยอีเลียเฮียช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เรียบร้อยความหิวไม่เข้าใครออกใครจริงๆเลยนะ รองเท้าลด cooldown ตีก่อนเลยรองเท้าลด cooldown ธรรมดาดิ ปล่อยลิฟต์แต่ละคน
Surprise, motherfucker.
<laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมมัน snowball ง่ายจังเลยวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาเพจก่อนดีกว่าวะคนดูมีเวลาอีก30 วิ ได้อีกเพจหนึ่งปะ ไม่กูจะเอาเพจ โอเครวย กำลังไปครับ ได้แล้วสบาย โอ้โหโม่กูอย่างห้าวตีนเลย โอ้โหโคตรจะเปรี้ยวอ่ะ โคตรจะเปรี้ยวเลยเฮียทีโม่ผม มันอยู่ไม่ได้แล้วเฮียผมแม่งโคตร snowball อ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้ดุกันทุกคนจริงๆมันตากแดดเลยดำใช่เพราะว่าถ้าเราอยู่ในร่มอ่ะเราจะไม่โดนรังสี UV ไงพอมันตากแดดปั๊บมันโดนรังสี UV ใช่ปะมันก็เลยดำ อะไรครับเนี่ย <laughs> กูงงไปหมดแล้วครับ โอเคลุยกันต่อครับ โอ้โหดูดิ combo คือแบบโอ้เริ่มเซียนอ่ะเมื่อกี้อ่ะกดแบบเป๊ะๆอ่ะเป๊ะๆอ่ะ เอาว่าไงเคน
<laughs> Yeah, boy. Here we go!
เรียบร้อย Legendary
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยผมทราบมันไม่ตายเฉยเลยคืออะไรอ่ะจานผมออกอันนี้เสร็จแล้วผมก็ออกตัดโล่จบ เคนโยนมาเอาทิ้งนั่นแหละไม่ไหวแล้ว Rengar มันแรงเหลือเกินไอ้มันปล่อยให้ผม snowball โคตรง่ายเลยวะให้โอกาสศัตรูเท่ากับคนดีอุ้ย อุ้ย อุ้ยผมนี่โคตรคนดีเลยนะถ้างั้นอ่ะไอ้เหี้ยถ้าให้โอกาสศัตรูแล้วผมได้บุญนี่คือบุญผมแม่งล้นเลยนะเอาจริง โอเค อันสี่หาคนดีกว่าเอามึงก่อนเลยยะโห เรียบร้อย เมื่อกี้ผมท่าสามไม่โดนได้ปะทำไมผมชอบทำคอมโบกระโดดท่าสามแล้วมันไม่ค่อยโดนนะคนดู เมาส์ผมวางไม่ดีอ่ะ มา
Hello. Hello.
เย้ โหยจับตายคือแรงอ่ะไอ้เหี้ยมันคือแรงเลยอ่ะแรงจัดๆอ่ะตอนเนี้ยใครก็หยุดผมไม่อยู่แล้ว เยโดโอริโอ5 บาท <laughs> เรานี่มาของจองก่อนเลยนะเราเจอเหยื่อคนดูเหยื่อ เรียบร้อย ไม่เอาดีกว่าอีก7 วิผมก็มีอันติแล้วผมไม่ต้องรีบเล่นหรอก โอเค
<laughs> Yeah, boy.
ตายอย่างง่ายดายเหรอวะ โป้งโอ้โหไม่ใกล้เคียงเลยเจน โอเคยิงโดนนัดหนึ่งก็ยังดี ไลเคนคือตัวไหนครับไลเคนตัวไหนวะแจก1,000 โก2รอบใช่เหรอมันได้ผมไป 2,000 โกแล้วเหรอ <laughs> ได้บุญนะได้บุญมันคุ้นๆนะชื่อมันคุ้นอยู่ในหัวเนี่ยไลเคน ตัวอะไรวะ
Round one. Fight!
กด R กลับก็ไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยเอ็กโคกูอีก10วิ ulti กูจะมาแล้วเคนเตรียมตัวเลย ที่ ulti กูดาวอย่างไวเลยคนดู
Round two. Fight!
เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ผมท่า3โดนปะทำไมผมคอมโบไม่ตายวะมันก็ติดทองท่าแรกติดอะไรหมดแล้วนี่วะ Here we go! จุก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 ไปไม่ได้เหรอ โอ้ในล่าสุดก็มีนะไลเคนมันน่าจะอยู่ในโดต้าแหละแต่มันชื่ออะไรผมมันคือตัวไหนผมนึกไม่ออกเราได้มังกรแล้วว่ะคนดูมังกรเฮดเทคอีกแล้ว ไม่เอาเลยดีกว่า ตอนนี้พี่เล่นแต่ normal เหรอครับอาจจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าแรงมันปิดอะเล่นไปมันก็เท่านั้นนะครับ อาจจะเล่นแต่ normal นะ ถือว่าเป็นการเล่นชิวๆพักสมองด้วยครับฝึกตัวนู้นตัวนี้อยากเล่นตัวไหนเอาไว้ลงซีซั่นหน้าครับ กูจะตายอีกแล้ว เนี่ยจริงๆเกมมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ยเนี่ยมี double kill เลยอ่ะ เดี๋ยวนะไอเกมนี่มันคือคนที่ผมไปแจกค่าหัวมันนี่หว่า1,000 โกอ่ะ มาเด้พวกมึงก็มากันเด้ โอ้โหเอามังกรอย่างรวดเร็ว ลดคู่ ulti ลด cooldown ulti 8 วิ
Yeah, boy.
อย่างแรง โดดหาใครก็ล่วงหมด คีปเราโดนดันไปไกลอ่ะคนดูไกลมากเลยอ่ะ ไม่เอาไม่โยนดีกว่า โอเค อะไรก็เกิดขึ้นได้กับเกฟตอนนี้ไอ้เหี้ยจริงๆนะอย่าประมาทจะดีที่สุด เรียบร้อย เรียบร้อย จีจี
A fitting prize.